ราชรถน้อยเป็นรถในขบวนเชิญพระบรมศพของพระมหากษัตริย์หรือพระศพของพระบรมวงศานุวงศ์ปรากฏหลักฐานในพงศาวดารตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายราชรถน้อยมีด้วยกันหลายองค์รูปลักษณ์ปรับเปลี่ยนไปตามสุนทรียะแห่งยุคสมัยสำหรับราชรถน้อยนช.539 องค์นี้สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5แต่ไม่ทราบประวัติการใช้งานที่แน่ชัดด้วยระยะเวลาที่ผ่านมายาวนานทำให้สภาพของราชรถน้อยเกิดการชำรุดตามกาลเวลา
ณ ปัจจุบันเนี้ยเราได้รับหน้าที่ในการดูแลบูรณะซ่อมแซมราชรถน้อยนช.539 นะคะจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเมื่อผ่านกาลเวลาไปนานก็จะมีการชำรุดหรือหลุดหายของงานศิลปกรรมที่ประดับอยู่ถึงวันนี้ก็ต้องมีการบูรณะซ่อมแซมเพื่อให้โครงสร้างแข็งแรงแล้วก็ลวดลายที่หายไปให้กลับมาเหมือนเดิมอะค่ะในตัวของกระจกที่ขายตามท้องตลาดจะมีเรื่องปัญหาของสีซึ่งมีสีที่มีความสว่างมากเขาผลิตมาเพื่อที่จะใช้กับกาวอีพ็อกซี่เท่านั้นเมื่อเรานำมาบูรณะซ่อมแซมศิลปะวัตถุเราจะต้องเลือกใช้วัสดุดั้งเดิมคือสมุกก็คือการใช้ยางรักผสมกับผงกะลาใบตองเผาอะไรประมาณนี้นะคะเอามาผสมแล้วก็คนนวดให้เหนียวเพื่อที่จะใช้เป็นกาวหรือตัวประสาน กระจกกับชิ้นงานให้ติดกันนะคะกระจกปัจจุบันไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกับสมุกได้ค่ะแล้วก็จะมีความหนาและความบางที่ไม่เหมือนกระจกเดิมนะคะ
สำหรับราชรถน้อยองค์นี้มีขนาดยาว 520 เซนติเมตรสูง 213 เซนติเมตรไม่มีหลังคาและเสา มี4ล้อสำหรับเทียมม้าตรงกลางเป็นแท่นรองรับพระโกศเหนือแท่นมีพนักลูกกรงล้อมเว้นช่องไว้ที่เกยลาด้านหน้าและด้านหลังสำหรับชาวภูษามาลาขึ้นประคองพระโกศแท่นรองรับทาจากไม้จาหลักกระหนก5ชั้นได้แก่ชั้นหน้ากระดานบนชั้นท้องไม้ชั้นลูกแก้วชั้นฐานสิงห์และชั้นหน้ากระดานล่างประดับด้วยกระจกเกลียบสีขาวเหลืองนวลสีเขียวมรกตและสีน้ำเงินไพลินกระจังกงล้อปีกนกกงล้อและเกรินราชรถประดับด้วยกระจกเกลียบสีขาวเหลืองนวล
สำนักช่างสิบหมู่ก็ ขอความอนุเคราะห์ไปทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนให้ผลิตกระจกซึ่งก็เป็นกระจกที่ทางสถาบันผลิตสีแล้วก็ความบางใกล้เคียงกับกระจกเดิมที่ประดับอยู่ที่ราชรถน้อยองค์นี้ค่ะเมื่อเรานำมาใช้กับสมุกก็ใช้ได้ดีค่ะไม่มีปัญหาใดเมื่อเราบูรณะเสร็จสมบูรณ์ก็จะนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครค่ะ
งานนี้นะคะเป็นการขยายผลจากงานวิจัยศึกษาของกระจกเกียบจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราทำอยู่ก็หลายปีนะคะจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จนะคะในการที่เราได้องค์ความรู้ได้สูตรแก้วนะคะเราสามารถผลิตแก้วสีโบราณได้ครบทั้ง4สีนะคะจากองค์ความรู้ตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยได้รับการติดต่อจากสำนักช่างสิบหมู่ว่ามีงานที่จะบูรณะราชรถน้อยองค์นี้ขึ้นมานะคะเป็นการบูรณะแบบอนุรักษ์นั่นหมายความว่า จะไม่รื้อแก้วหรือกระจกเปียบของเก่าออกนะคะคือของที่ยังติดอยู่นะคะเป็นของโบราณดั้งเดิมก็ยังคงไว้แต่ว่าส่วนที่หลุดหายไปที่เป็นโหว่ไว้อย่างเงี้ยค่ะมีหลายบริเวณเหมือนกันเกือบ 50% นะคะของการประดับทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คืออยากจะได้กระจกเกลียบที่มีสีเหมือนนะคะมีความบางเท่ากับของโบราณนะคะสีต้องตรงแล้วก็ความบางต้องได้แล้วก็สามารถทนกับยางรักนะคะซึ่งเป็นกาวธรรมชาติที่เป็นเทคนิคโบราณที่เขาใช้ประดับกระจกบนวัสดุไม้ประเภทราชรถก็ดีหรือว่าเป็นพวกตะลุ่มอะไรพวกนี้ก็ดีนะคะก็คือกระจกเกลียบของซินโครตรอนเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนนะคะแล้วก็เราสามารถปรับสีนะคะคิดสูตรแก้วขึ้นมาใหม่ให้เขาได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้รับงานนี้มานะคะแล้วก็ทำงานอยู่ประมาณปีหนึ่งเพื่อมาปรับสีจากสูตรแก้วเพราะว่าสีเขียวของกระจกราชรถน้อยหรือสีน้ำเงินก็ดีเนี่ยก็จะมีโทนสีที่ต่างจากสีกระจกของวัดพระแก้วนิดหน่อยค่ะแล้วก็มาปรับสูตรเพื่อให้เขาเนี่ยตัวใหม่ที่เราทำมาทดแทนเนี่ยเข้ากับของเก่าดั้งเดิมได้อย่างที่ปรากฏให้เห็นด้านหลังเนี่ยค่ะ ในส่วนของซินโครตรอนที่ทำนะคะก็คือเรารับผิดชอบในการผลิตกระจกอย่างเดียวค่ะซึ่งมีหลายสีนะคะที่ส่งมาให้ทางนี้ทั้งหมดนะคะก็จะมีสีเขียวนะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะเป็นเขียวปีกแมงทับนะคะเพราะว่าเขียวเขาจะอมน้ำเงินนิดๆนะคะแล้วก็จะมีสีขาวเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะไม่ใช่ขาว ไม่ใช่ขาวบริสุทธิ์มันจะเป็นขาวอมเหลืองเขาเรียกขาวเหลืองนวลนะคะอันนี้เราก็จูนสีขึ้นมาใหม่นะคะเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะแล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะคะที่จะมาประดับชั้นแถวบริเวณท้องไม้ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีส่วนของสีแดงสีส้มสีแดงอมส้มอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าทางช่างเนี่ยตอนแรกเขาบอกมาว่ามันเป็นกระจกสีขาวนะคะแต่ว่าพอเขาบูรณะไปบูรณะมาเนี่ยเขาไปเจอว่ามันมีกระจกอีกสีหนึ่งซ่อนอยู่ใต้สีขาวนะคะพอเขาขุดออกมาดูก็แล้วส่งมาให้เราดูว่าปรากฏว่าเป็นสีแดงอมส้มซึ่งแดงอมส้มเนี่ยท้าทายมากเพราะว่าไม่ใช่สี ที่เราเจอที่วัดพระแก้วเป็นสีโบราณใหม่เลยซึ่งเรายังไม่เคยศึกษามาก่อนนี่เราก็เลยใช้ความรู้ต่อยอดจากสีแดงโบราณกับสีเหลืองโบราณแล้วก็เลยเอามาผสมกันนะคะแล้วก็เลยสามารถผลิตกระจกเขียบสีใหม่นี้ได้ค่ะแล้วก็ส่งมาให้ทางสิบหมู่ใช้ค่ะการที่เราเอาซินโครตรอนมาใช้เนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าเราตั้งต้นในจุดที่ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยมันเหมือนทางลัดให้ไปได้เร็วขึ้นเพราะว่าถ้าให้เราเดาตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะยากมากโดยเฉพาะสูตรแก้วโบราณนะคะสีเขาจะซับซ้อนมากมันจะไม่ใช่ธาตุเดียวที่ให้สีมันจะเป็น2หรือ3ด้วยซ้ำเพราะนั้นก็ต้องปรับแต่งกันอย่างเงี้ยคือให้มัน balance กันสมดุลกันให้เกิดสีที่เป็นเอกลักษณ์ให้ได้อย่างเงี้ยอย่างกรณีแดงอมส้มเนี่ยก็ใส่ตั้ง3ธาตุกว่าจะปรับสีได้ปัจจุบันนี้เราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของปริมาณการผลิตอยู่ค่ะเพราะว่าเราทำเป็น lab scale ห้องแลบนะคะแล้วก็งานทุกอย่างเนี่ยก็ยังทำในปริมาณน้อยๆอยู่ค่ะเรายังไม่ได้ขยายออกไปเป็น pilot plant นะคะสำหรับอนาคตนะคะเราก็ตั้งใจที่จะขยายไปสู่ scale pilot plant นะคะเราก็จำเป็นที่ต้องสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อที่จะพัฒนาความเป็นไปได้ในการผลิตเชิงพาณิชย์ต่อไปค่ะ
จากสูตรการทำกระจกเกลียบที่สูญหายไปกว่า100 ปีได้ถูกพลิกฟื้นขึ้นมาใหม่ด้วยเทคโนโลยีแสงซินโครตรอน และนี่ นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนที่ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์โบราณวัตถุของชาติให้คงอยู่สืบไป